สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาเลือกเอาหัวเสื้อไปขยายเนาะจากเฮาขยายได้สองอาทิตย์แล้วว่ามันแดงบ่เฮาก็
เอาวิธีเลือกเลือกแบบใด
เลือกสีแดงเข้มพี่น้อง ตรงนี้ สีแดงเข้มเนาะ ว่ามันสีแดงบ่ฝนมันตกเนาะเฮาก็ไปเบิ่ง
มันบ่ค่อยแดด
มันบ่ค่อยแดดว่ามันสิเป็นบ่เฮาก็ไปเบิ่งว่ามันเป็นบ่ไป
ไปไปดู หลังจากนำไปขยายได้สองสัปดาห์แล้ว แดงบ่ ที่ยายแก้วเคยขยายให้เบิ่งนั่นล่ะ ไปแดดบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องโดนจังแดด แดดดำ บ่พ่อมือก็มืดเขาอีกแล้วนี่คือมือนี้จักสิแดดบ่แดดนี่ นี่พาพี่น้องไปเบิ่ง
เด้แดงเลยพี่น้องเนี่ย
นี่คือหัวเสือที่หานำมาขยาย
แดงละนี่แดงละพี่น้องนะ
จับพลิกไปพลิกมาก็ได้
โอ้ยสีแพงหลาย <laughs> แดงแล้วพี่น้อง
อ่ะถือ เนี่ยพี่น้องยายแก้วขยาย
แดงแล้วแดงแล้ว
แดงงามขนาดเลย ใส่ขวดสี
กวดนม
คึมก็ได้หรอก
จ้ะกวดนม
ขวดนม
จ้ะ แห้งแดงเร็วกว่านมแดงกว่าอัน
แดงเร็วแดงเร็วขนาดเลยได้ สองสัปดาห์ได้สิบกว่ามือนี่แหละ
แดงเร็วกว่ากวดโคกเนาะนี่
อืม แล้วติขยายอีก
ขนาดมันบ่ค่อยแดดนะ
ได้ขวดจังสิมาสิขยายอีกบัดนี้มันบ่ค่อยแดดพี่น้องแต่ว่าขายยังแดงดีอยู่ เอาไปตัดทดพักช่วงหน้าแล้งนี่ละเฮา
จ้ะไว้แต่หดพืชผักเฮาเนาะ
นี่แดงแล้วพี่น้องแดงงามพร้อม
แดงแล้ว ก็บ่ได้ใช้เวลาโดนดอกพี่น้องแค่สองอาทิตย์เนาะ
ไข่น้ำปลาชูรสไข่แต่กับชูรสซื่อๆน้ำปลาบ่ได้ใส่ซ้ำ ก็ยังแดง
ใส่อยู่เด้
ใส่อยู่บ่มื้อน่ะ
ใส่อยู่ใส่
บ่
ใส่น้ำปลาที่รส
อ่าส่วนนี้เจ๊แกอาจจะว่าคอยเด้อเพราะว่าไป ร้อยไหมดึงหน้าให้ตึง
เป็นยังไงพี่น้อง
อ่าจากเหี่ยวเตียบเสียบก็สิตึงขึ้นมาเนี่ย
<laughs>
ย้อนไว้ไปอีกจากห้าสิบสามก็สิเหลือประมาณจากสี่สิบสามมาเถอะ
อันนี้เพิ่งได้สามมื้อเนาะ
สาม
สามสี่มื้อนี่อ่ะ
สี่มือ
จ้ะสี่มื้อ
ไปมือวัน ไปมือวันอังคาร
ได้สี่มื้อนี่
แม่นบ่ ไปมือวันอังคาร
นี่
ได้สี่มือ
จ้ะยังยังบ่ทันเข้าที่เข้าทาง
ร้อยไหม หมอว่าจะเฝ้ายิ้มจะเฝ้าหัวซั่นจะมันสิยุ่มขึ้นมาซิเด้
อืม
ร้อยไหมการท่านใดที่คิดบ่ออกก็ให้คิดว่าเฮาหยิบปากกระสอบเข้าไหม ปากกระสอบดึงข้างนั้นข้างนี้จ้องใส่กันให้มันตึงขึ้นนะนั่นแหละ ยายแก้วไปเสริมสวยแล้วบัดนี้อ่ะ ขันนาตึงนางามนาหยังแล้วก็ ถิ่มพญาไล่ไว้นี่ละว่าซั่นเด้ <laughs> พญาไล่ก็สิโสดซั่นตัวบัดนี้ <laughs> เอามีหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกบ่หลังจากมาเบิ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว
ก็มี พืชผักเฮานี่แหละ
อ่ะไปไอ้
นี่ บักบวบเนาะ
ผู้ข้างหลังบ้านพญาไล่เอาหยังบุญมาปลูกไว้ใส่กระสังไว้จะพาพี่น้องไปเบิ่งนะ มีน้ำสากวงๆแล้วจักสิ
มักลบนี่ไหม
ดอกไม้ดอกไม้ก็กำลังงามเนาะ แม่นบักหลงเหม็นแห้งเลย
ก็เฮาก็เอามาหดดอกไม้ดอกไรเนาะ
เอามาหดพืชหดผักขั้นละนี่นี่นี่เดี๋ยวยายแก้วสิขยายไปเรื่อยๆได้ถังมาอีกก่อน ที่จริงใส่ถังนี่ก็ขยายได้นี่ใส่ถังนี่ก็แดงขึ้นกัน
บ่มันบ่จะแดง
ดอกเทียนโอ้งามขนาดพี่น้อง
ดอกเทียน พุ่นกำลังออกหมากพี่น้อง
อุตส่าห์เปิดน้ำหดเมื่อวานวันฝนสิบ่ตกก็สั่นหดตกเสย
กำลังออกหมาก บ่ต้องย่านว่าบ่มีพันธุ์เหมือนกันหลายโพดบัดพันธุ์ กำลังออกหมากเนาะ
หมากเทียน อ่ะช่วงนี้แก้วกำลังบูรณะ เอียงกันล่ะ ปรับปรุงรูปร่างไหมพี่น้องสังเกตว่าขาวขึ้นปะ กินคอลลาเจนบำรุงผิว มะเร็งคือไม่ขึ้นแจ็คสันซะล่ะ ไม่ขึ้นแจ็คสันจากนี่โกดำๆก็ไป ใส่สารฟอกสีเฮ็ดให้ขาวสุดท้ายกับมะเร็งเมียนเอาเซ็ต
อันนั้นเขาสีดเอาดินั่นเขาสีดเอา เนี่ยเห็นบ่ดอกไม้เฮาก็เริ่มเริ่มดอกเนาะ
ชวนชม
อ่าอันที่เฮากล้าไว้นะมันไป ใกล้สิได้ซ้ำไป
ยังมันท่านออกใบอยู่ อ่ะ เจ้าพาเลาะ เบิ่งสังเคราะห์แสงแล้วก็มาเลาะสวนดอกไม้
ดอกไม้เหลือหอยกิน โอ้ยอ่อนซ้อนบักพริกพี่น้อง
ปลูกจะได้ก็เป็นหมากเนาะ
นี่ผู้ใดบ่ ผู้ใดบ่มีพื้นที่ปลูกใส่กระป๋องสิพี่น้อง
นี่ปลูกใส่กระป๋องสินี่นี่
เนี่ยเห็นบ่
นี่กำลังขึ้นอีกเบี้ยหนึ่ง ข้าวเดียวเด้
ยายแก้วก็ปลูกใส่กระป๋องได้นี่นะเนี่ย
กำลังหมากเลย
ซ้ำสิกิน
เก็บกินหมากง่ายๆสิก็สามสี่หน่วยตำหมักฮู
เห็นบ่
ใส่แกงเผ็ดดีอยู่
ปลูกใส่กระป๋องก็ยัง มันปลูกยายแก้วผักบุ้งบัดล่ามเขามากิน
ผักบุ้งเขามากินแล้วบ้านี้
พร้อมใส่ได้ส่วน
อืมมันใส่ได้แล้วไปย่างไปเบิ่งแหนแดงที่เขาเพาะไว้ด้วยไว้ทำเป็นอาหารป่า
แม่ผักบุ้งล่ามเขามากินแล้วมัน
โอ้มันจะหยอดงามๆหยอดผักบุ้งผักบุ้งหน้าพี่น้อง
ผักบุ้งแดงผักบุ้งนา
ผักบุ้งพื้นบ้านเขานี่แหละฝนโอ้ฝนตกแห้งอยู่ด้วยเมื่อคืน ว้าย
ไปได้บ่เลยบ่ตกสาบ่
เออกิ่งลงสาเลยจะไป อยู่นี่นี่ละอันนี้ละ
คุณแม่แดงพี่น้อง
แหนแดงแต่ว่า ไปเลี้ยงไว้ถ้าเป็นอาหารป่า
แม่น
มันจากแน่นกระสร้างแล้วต้นข้าวเดียวแน่นแล้ว
ได้เอาอัน
แพเร็ว
ขี้งัวมาให้มันกินบ่ล่ะ
อันนี้กระสอบขี้งัวมัดใส่ทั้งขาง กระสอบขี้งัวมัดแช่น้ำไว้อยู่ในกระสัง มันก็จะเป็นอาหารให้ปลา ให้ปลาเพราะว่าให้แหนแดง อ่ะสมหน้าเขาเศร้านี่บ่มีอย่างหลายใจแก้วช่วงศัลยกรรมกำลังรักษาตัวรักษาตัวคุดหันคุดนี่ให้เบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ พวดปุ๋ยพวดปุ๋ย <laughs> ขุดหันคนนี่บ่ได้ช่วงนี้ช่วงรักษาตัวอยู่หมอว่า
มันมันมันสิย้อนยานเนาะ
มันสิกลับคืนมามันสิเตบเสพหนักกว่าเก่า
อืม อย่าเพิ่งทำงานหนัก
จะเพิ่งทำงานหนักสมอว่า เพิ่นสิศัลยกรรมเบิดตัวละนะถือเลขนี่ศัลยกรรมแน่นอน บ่ว่าจะเป็นอันนี้
อืม
<laughs> อีหยังอยู่ในตัวศัลยกรรมเบิดมันจะเนี่ยฟื้นใหม่ว่าซั่นว่า หลังจากรับงานหนักมาหลายปีแล้วจะได้ <laughs> อ่ะอวยซะมีแนวบอกดอก
ว่าจะอวยอยู่ดอกไม้ มันสิคลำเบียกได้บ่บุญ
เหลียวเห็นเวียกมือสั่นทดๆอยู่จากเฮ็ด หมอเพราะว่าจะเฝ้าเฮ็ดได้เฮ็ดเวียกนี่ว่าซั่นว่าให้คาล่ำซะก่อนว่าซั่นนี่ คาล่ำก็คือห้ามซะก่อน งดซะก่อน
งาม
โอ้ดอกอันนั้นบ่ได้ออกปลูกเลยเนาะ
ทองอุไร
อืมอ่ะ
อันสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ